ดีต่อใจที่สุดเลยค่ะ คาเฟ่ริมหาดบรรยากาศร่มรื่น นั่งรับลมชิลๆมุมถ่ายรูปเพียบ มีบริการอาหารและเครื่องดื่ม ถูกใจสายถ่ายรูปแน่นอนค่ะ ไม่ว่าจะสาย drink สายชิล สายถ่ายรูปเรียกได้ว่ามาครบจบทุกไฮไลท์สำคัญจริงๆ วันนี้พี่อังจะพาทุกคนรู้จักกับ Beach Club อีกแห่งหนึ่งของจังหวัดระยอง ที่มีชื่อว่า Sea Chill Cafe and Beach Club ระยอง ทุกมุมทุกจุดถ่ายรูปได้แบบนี้ชอบไหมล่ะ และที่สำคัญใครเป็นสายถ่ายรูปหรืออยากนั่งพักผ่อนชิลๆริมทะเลตามมาเลยนะจ๊ะ ที่นี่ตอบโจทย์แน่นอนจ้า นั่งเหม่อมองชิลๆริมทะเลเราจะมองเห็นหมู่เกาะทั้งห้าเกาะที่ตั้งอยู่ด้านหน้าร้านเลยนะ ถ้าชอบคลิปนี้กดหัวใจเป็นกำลังใจให้พี่อังหน่อยนะ แต่ถ้าอยากรู้จักกันให้มากขึ้นจิ้มแฮชแท็กพี่อังด้วยรักทัวร์มานะ พี่อังรออยู่นะคะ